สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bobby Bobby ตื่นแล้วใช่ไหมครับ คือแมวนี่ เหมือนแมวเลยนะเนี่ยหมาหรือแมวเนี่ยฮะทำไมเหมือนแมวจังเลยเนี่ย ฮะ ทำไมหนูเหมือนแมวจังเลยลูก ฮะ โอ้ยเห็นเลย เห็นแดดออกดีใจจ้าดีใจดีใจมื้อนี้ แดดออก อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มีแต่ฝน ริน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  อ่ะหนูจะไปข้างนอกเหรออ่ะ ดูดิแดดออกโอ้ยเป็นสัญญาณที่ดีนะจ๊ะ ดูสินะ มันร่วงเต็มหมดเลยนี่นะเหมือนหิมะไหมเนี่ย เหมือนดอกหิมะเลย ดอกหิมะร่วงเลยลูก เหลืองชมพูอองตองอยู่พี่น้องจะได้กวาดได้ปะเนี่ยกวาดทำความสะอาดนะจ๊ะ ทำธุระให้เสร็จ ตื่นเช้ามาธุระเพิ่นก็คือต้อง เหี่ยว <laughs> เหี่ยวแล้วก็ปุ๊บ เพิ่นจะต้องมาปุ๊บก่อน แต่ส่วนมากน้องหมาเริ่มใหญ่แล้วบ่ค่อย ปุ๊บอยู่ในสวนเพิ่นจะไปปุ๊บ ปุ๊บหมายถึงขี้อะจ้ะ ข้างนอก เดี๋ยวพอเพิ่นอาบน้ำเสร็จแล้วเพิ่นก็ สิพากันไปย่างเล่น เพิ่นก็สิเหี่ยว เหี่ยวอย่างเดียว หาสีบางงางอยู่พุ่น หาคือลูกเด้ทุกคนเลยเลี้ยงแล้วก็ได้ มาทำความสะอาดช่วยมามาเลยนะวันเนี้ย Bobby เห็นไหม สีชมพูเกลื่อนเลยนะอองต้องอยู่เนี่ย สีชมพูเกลื่อนอองต้องเลย เห็นไหม ทำธุระเสร็จเขาก็จะเข้าบ้าน ดูจากความปันหมาเห็นไหมนี่ ฮะ ดูจากความปันหมา เอามาม่าจะปิดแล้วนะมาม่าจะไปดื่มกาแฟก่อนนะ เอาออกอีกละ ไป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 พี่นุ่น พี่นุ่นกับสีมื้อนี้พี่นุ่นหยุดจ้ะพี่นุ่นกับสีกินกาแฟก่อนมื้อนี้ได้หยุดเป็นอะไร ป้าเสริญเนาะวันสำคัญของคริสตจักร พระเยซูตายแล้วก็ตายบนไม้กางเขนแล้วก็พระองค์ก็ฟื้นคืนมา วันนี้ก็เลยหยุดวันนี้ก็เลยได้ทำวิดีโอยาวๆหน่อย ทักทายทุกคน ได้กินกาแฟทุกคนเลย กาแฟพี่หนุ่นแก้วง่าย กินครัวซองพ่อใหญ่ก็กินขนมปังกินไข่ กินกาดกินชีสแล้วล่ะแล้วตาบวมแล้วบ่อยากแล้วบ่อยากออกกล้องแล้วบ่สบาย โอเคสำหรับคลิปนี้พี่หนุ่นอ่าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งสิดอกจ้ามื้อนี้ได้ตื่นสวยทำอะไรครับทำอะไรลูกทำอะไรครับหนูเอาอะไรอ่ะเอาอะไรครับ ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนไหมนอนไหมเฮบิสลาปันไหมอะอะมันเล่นไม่ได้ เอาอะไรมันเล่นไม่ได้นะลูกเน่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 อุ้ยเอาตุ๊กตาเหรอหนูทำพังมามีพังหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซื้อมาให้เห็นไหมเนี่ยพังขาเบี้ยวขานี่หมดแล้วเนี่ยฮะฮะโอ้ยอยากได้ตุ๊กตาเลยลูกเอออยากได้ของเล่นได้ของเล่นนะลูกโอ้ไม่เอา <laughs> แม่ไปข้างนอกนะ Bobby <laughs> ตายตายตายตุ๊กตาแค่นี้ได้จ้ะทุกคน เดี๋ยวต้องรบกันกับ Bobby อีก